สวัสดีครับ กลับมาพบกันเที่ยวใสวะอีกแล้ววันนี้มากับต่อครับ
ครับผม วันนี้เราจะไปล่าครับวัตถุดิบ รอดูแล้วกัน
แบบ
มีปีก
มีปีกตื่นเช้ามาเมื่อเช้าครับเล่น Facebook แล้วเห็นทุกคนนี่โพสต์นี้เยอะมาก
เราต้องรีบมาฮะก่อนมันจะสูญพันธุ์นะฮะ
ใช่ครับผมกับต่อเลยวันนี้มามือนี้เข้าไปกัน
<laughs> วันนี้แตกแซวๆเลยนะฮะ หมายแตกหรือเปล่าฮะวันนี้
เดี๋ยวจะไปดูครับวันนี้จะไปดูต้องมือด้วยเดี๋ยวเราได้ไม่ได้เราก็ต้องได้นะขอซื้อเขาก็ได้เนาะ
เมื่อไหร่ก็ซื้อเอา
ซื้อเอาเดี๋ยวมาครัวกินรอดูเมนูครับตอนเรารอบดึกกับแก้มครับ
<laughs> รอรอบดึกนะจ๊ะ
ดูครับเดี๋ยวเรากำลังจะขี่มอไซค์ไปนัดกับพี่ที่เขาบอกว่าไอ้ตรงนั้นมันขึ้นเยอะมากครับ
ขึ้นเยอะมากคนก็เยอะมากครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ตอนนี้กี่โมงนี่ตอนนี้กี่โมง
อีก10 นาที 3 ทุ่ม
อีก10 นาที 3 ทุ่มครับว้าไม่เบิร์ดแล้วบอ
มันเมิดได้เมิดได้เมิดก็ซื้อเอา
เอ้ย ซื้อเอาขอซื้อเขา สัก10 ตัวมาลองทอดเนาะ ไปเรา
มาเลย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 จ๋า
ได้กินแน่วันนี้ได้กินแน่ครับผมไปแล้วเดี๋ยวรอดูตอนถึงบ้านพี่แองครับ
ให้เขาฝาก
มาถึงแล้วครับนี่คนจะปาเราไปวันนี้ ไหนเอ้าทำไมเดินหนีกล้องเงี้ย วันนี้เราจะไปไหนครับวันนี้ มาตามถึงบ้านเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่พี่ต่อบ้าน
มาเอื้อทอนครับ
บาเอือทอนนะครับ คือเราจะไปหาแมงมาลีครับวันนี้เมนูเราวันนี้
ต้องได้กินแหละ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
นี่
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งหาไม่เกิน2 วันดับ
ดับ <laughs> ปีนี้เราต้องได้นะ
ต้องได้นะครับต้องได้นะต้องได้นะนี่
แล้วเราจะเดินนี่ลัดออกซอยนี้ไปครับ ไปเรา
Let's go
let's go ตอนนี้เดินมาแล้วครับนี่
ไม้รับครับไม้รับ
ไม่รับส่องไฟอยู่ครับตอนนี้เนี่ยเอาไป
บอกแล้วลืนซางเห็นบ่
คนนะ นำไปแล้วครับตอนนี้นำไปแล้วอันนี้เป็นป่าอะไรพี่แองอันนี้สวนมันบ่ เตะได้เฮาเตะได้ไหม เบิ่งเด้อแนมเบิ่งน้ำทางกันเด้อเพื่อเห็นแมง
เขาสิอยู่ทางไหนครับ
บ่ เดินอย่าเดินไกลหลายเด้อเมื่อยเมื่อย
ไม่เห็น
โอ้ดูไฟส่องมาน่ะเต็มอยู่ไหนมันนะโอ้ย
แบบไกล
เตรียมตัวเตรียมตัวมาเตรียมตัวมา
ย่างไกลบ่ครับ
โอ้ดูเดี๋ยวไฟด้านนู้นโอ้ เนี่ยถ้ามองไปด้านนู้นจะเห็นไฟครับเขาเริ่มส่อง ไม่รู้จะทันเขาหรือเปล่า ตอนนี้ก็มองดูครับ น้าต่อเดินได้100 เมตรน้าต่อรู้สึกว่ากูเมื่อยแล้วกูขึ้นยางไกลเนี่ย เริ่มจมเลยนะครับต่อสายจมครับตอนนี้ โอ้เห็นบ่ โอ้คนหลายเลยวะน่ะ โอ้โธ่
รับแล้วแม่งมารีกู
สิได้กินอยู่มั้งใบมาลีมือนี้ ปู๊เบิ่งคนนะ ไปครับเราเดี๋ยวเรารอดูแล้วกัน เดินกันต่อก่อนเฮ้ยเป็นอย่างต่อ
โอ้เมื่อยครับ
<laughs> ไหม
หาต้มกัน อันนี้ย่างไหมนี่มีหอดโลบ่เนี่ย
โอ้ยเป็นโล่ไปแล้วเนาะ
โลกว่าครับผมนึกว่ารถมอไซค์จอดย่างมาบัดนี้อันเล่าต้ม
โอ้โห แล้วต้ม
ให้ย่าง
หายาก
เขาขี่มอไซค์มาตื่นอยู่ โอ้ ขี่ได้บ่เนาะแม่งมาดี
มาแล้วครับนี่มองไปเห็นแสงไฟไหมครับนี่
นี่
แสงไฟคนกำลังหาแมงมาลีได้อยู่บ่ครับ
อันหมานบ่ครับ
หมานบ่ อันนี้คือหาแมงมาลีแมนบ่ครับนี่ แมนบ่
มันหาจังไหน
มันหาจังไดสอนแน่เอา
หามันเห็นไตมากก็
ใส่มันต้องซองไฟเนื้อใดหรือเนื้อใดใส่เบิ้งแน่ในขวดเนี่ย โอ้นี่ครับท่านผู้ชม แมงมาลีครับโอ้โห นี่คือเดินหาโดนระบอ
ชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเด็ดจักโตนะ
น่าเอาไปนำ
โอ้ ชั่วโมงหนึ่งนี่ต่อมาดูชั่วโมงหนึ่งของน้องแกนี่แหม
ใส่เบิ่งนะ
เบิ้งแน่นี่ โอ
ชั่ว้โมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ยระวัง
ตื่นหมด
นี่ครับชั่วโมงหนึ่งของน้องแก
เข้าก็ได้แล้วนี่
เอาได้จักโตแล้วครับตอนนี้
ตัวหนึ่ง
โตหนึ่งครับตอนนี้
นี่พ่อได้ต้มพ่อได้ทอดกินอยู่หรอกวะ
ตอนกินเฮ้ยยอมกินนะมือนี้เนาะ
คนละขา
อันน้องมาสอนไอ้เนี่ยเวลาเขาเหตุแบบไหนอธิบายเนี่ยเวลาซองหานะ เขาซองไฟไปแบบนี้บ่ ซองไฟไปแบบนี้แล้วเฮ็ดอะไรแบบนี้มันสิย่างนี่บ่
สียางออกมา
โอ้
โอ้ต้องขยันยางไปตามซอยนี่
โอ้นี่น้องเขาได้แล้วตัวหนึ่งโอ้ไหนไหนน้องดูหน่อยสิตัวเล็กตัวใหญ่ครับตัวนี้ ดูครับไข่ไหมตัวนี้ ไข่ด้วยดูครับโอ้เนี่ยของแซ่บเลยเนี่ยนี่ เอาส่องไปครับตอนนี้เรา ซอยไผ่ซอยบ้านเด้ออย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกันเด้อ ไปเฮาไป เห็นแล้วครับหนึ่งตัว นี่แมงมาลี แมงมาลีแมงมาลีแมงมาลี ใส่ เอา โอ้ยพี่น้องตาย หาแดกดากเอ้ย ชายางมากบักเมยครับ ทีมงานนะครับน้าต่ออยู่ไหนน้าต่อ นู่นไฟน้าต่ออยู่ครับโอ้ หลายหัวมากเลยครับอยู่ด้านนู้นเดี๋ยว จักสิได้อยู่บ่มือนี้ ยางไปเรื่อยๆกันครับ แต่ในถุงได้แล้วหนึ่งตัววันนี้เราไม่เฟลแน่นอนเราได้หนึ่งตัวแล้ว วันนี้เราจะทอดสู่กินครับดูครับวันนี้ เดินทางหาต่อเรา นี่ครับเดินมาครับเรายังไม่เห็นเลยเซียนครับดูเซียนนี่ในนี่ประมาณจักตัวครับพี่
20ก็
20ตัวครับเอาตัวเฮาเจ้ามีสูตรอยู่บ่เจ้าแนมได้ก็เห็นนี่เห็นไหมดูครับ
มันก็ ไปตามเหงาอ้อยธรรมดานี่นะครับ
แนมเงาอ้อยนี่บ่ครับ
ครับ ตามร่องอ้อยนี่
ลองอ้อย
ครับ
โอ้ผมยางมากนี่บ่ดู
<laughs>
ไฟหมูผมอยู่บู ผมท่านมันแต่จักโตอยู่นี่
เมื่อวานนี้ได้เป็นกวดโคกนะครับ
ขวดโคกนึงอะนะโอ้มันเสียเจ้าเบิดแล้วท่านพ่อข่อยมาหาจึงบ่เห็นเนาะ
ครับ
โอ้ย
แต่บ่ได้มาสวนนี้ครับ
บ่ครับ
ครับ จะไปอยู่มื้อนี้มันบ่ได้
แสดงว่าอยู่นี่มันขึ้นตลอดป่ะพี่หรือไง
ขึ้นบ่หลายปานใด ถ้าไปวาดนี่โอ้ยหลายอีหลี
อยู่ใส่จะไปเมื่อวานนี่
ออกเบิดแล้ว มาแต่พุ่นแล้ว
อยู่ใส่ครับ โอ้ ไปเราเดี๋ยวไปเดินหากับพี่กันต่อให้โปโปเดินหาเราจะได้เห็นครับ มาครับท่านผู้ชมเห็นครับตัวแรกของผม เดินแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งไข่เต็มท้องแน่ๆเลยรู้สึกว่าอ้วนๆครับแถวนี้น่าจะเยอะครับ นี่ไปครับ จับเอาเลยเรา เดี๋ยวขออนุญาตจับก่อน ฟึบ น่าจะไข่เต็มท้องครับ ไปครับ ตัวที่สองแล้วเรา โอ้เห็นอีกแล้วครับสองตัวครับ นี่เลย มันน่าจะกำลังอะไรกันอยู่ครับ เรียบร้อยครับเราจับเลย ชิบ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  เดี๋ยวกล้องก่อน ไหนล่ะ ฟึบฟึบฟึบ เอาลูกมา น่าจะตัวผู้กับตัวเมียครับได้อีกสองตัวครับเรา เรียบร้อยครับ สามตัวแล้ว อ๋อถือกัดอีกจะเฝ้าจะเฝ้าจะเฝ้า นี่ครับเรามาเจอพี่อีกคนครับมาแต่จากโมงไอ้
มา เบิ่ง19นาฬิกานี่นะ
ทุ่มหนึ่งนี่บอก
อืม
ได้จักโตเลยครับพี่ได้เบิ้งเนี่ย
นี่
โอ้โห นี่ทุกคนมองเห็นอยู่แวบๆนะครับโอ้โหไต่เยอะๆเยอะๆเลยครับ โอ้โหได้หลายตื่นไปด้วยนี่พี่เนาะ ถือว่ามือนี้มันออกมาหลายบอลเลยได้
บ่มันห่าง
มันห่างคือมันอย่าง
มันฝนมันเคยตกมา
โอ้
มันบ่ค่อยมีแล้วนี่นะแต่เก่าโอ้ย
เต็มเลยบ่
อืม
ครูเทือถ้ามันสิออกมาต้องให้ฝนตกบ่ครับหรือแน่ใด
ฝนตกอีกรอบนึง
ฝนตกอีกรอบนึง
อืม
คือประมาณว่าน้าไปถ่วมหูมันนี่บ่มันเลยออกมานี่บ่
เออ
โอ้
มันต้องให้มันชุ่ม
ให้มันซุ่มเนาะ
เออมันแห้งแล้ว มันออกยากอันนี้นะ
โอ้อันนี้เอาไปกินเองหรือเอาไปขายครับนี่ เอาไปกิน ไข่เนาะกินก็ข้าวเหนียวคือสีแซ่บเนาะ
เออ
ไปเดินหาไปเรื่อยครับนี่เราต้องมาถามกูรูครับ ปีบางยานได้หลายป่ะครับมาหาเท่านี้
เออ แดงนี่แล้วมันออกลาย
โอ้แป้งนี่ออกหลายสัมพ่อเราไฟเต็มอยู่ครับ
เต็มบัดเขามอง
เต็มมือคู่มองตอนนี้ครับ
หมู่บ้านนี่คักหมู่บ้าน
มือว่านนี่หลายก็นี่อีกบ่ฮะ
โอ้ยอยู่นี่บ่มีหมองแป้วดอก
โอ้โห ได้อีกแล้วครับนี่ครับกำลังเดินไปดูครับคุณไก่ ส่งเสียงครับหนึ่งตัวครับคุณไก่หยิบมาเลย เอาหยิบมาคุณไก่โอ้ท้องใหญ่มากเลยเอามือลงไปหยิบเลย
อืม
เอาจับ โอ้อีกตัวหนึ่งเราครับ โอ้ 4 ตัวแล้วครับ ไปครับเรา5 ตัวกันนะต่อตัวหนึ่งพอดีครับทอดแบ่งพูดกันคนละตัวอิ่ม ไปแล้ว ฉีดเมื่อแล้ววะลูกพี่
ครับ
โอ้เบิงครับแต่ละคนได้หลายกันแล้วก็สีเมื่อแล้วครับเบิงนี่ครับ นี่กระปุกนี่ครับโอ้นี่ก็ได้กระปุกหลายผมกับสีเมื่อกันตอนนี้เราหามา1 ชั่วโมงแล้วเนาะ
นั่นนั่นนั่น
ไหนครับโอ้ยนี่สีเมื่อได้เอามา หยิบเอาก่อนครับโอ้โธ่ได้อีกตัวไปครับขอบคุณมากเลยพี่ครับ
ครับครับครับ
เจอกันครับ เซียนชาวบ้านครับที่หาแมงมารีอยู่แถวนี้เราไปต่อครับ นี่ครับทีมงานดูดิเต็มกระเป๋ายังนี่ครับ นี่ที่เราได้ครับวันนี้ ก็เยอะอยู่นะ ดูครับโอ้โหไปครับเราเดินไปหาน้าต่อแล้วเราจะไปทอดกันกินต่อแล้วครับ ได้อยู่ครับน้าต่อมาเบิ้งแน่น้าต่อ เอาโซ่น้าต่อแน่ ไป เอาตายน้าต่อหาแมงมารีได้เสียป่ะครับ โอ้ นี่ครับน้าต่อเดินตามมาน้าต่อไปหาอีกทีนึงครับ
ได้หลายบ่
ได้หลายแล้วครับพอได้จานหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันเนาะ
คือหมานแต่ว่า
โอ้ยคักเลย
กูว่าไปซื้อเขาเนี่ย ต้องย่างไป
เปิดโชว์นะครับทีมงานเปิดโชว์นะครับ
แบตกูเหมือตัว
นี่เลย ขยาวลงขยาวลงไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปทอดกินนะกลับไปบ้านผมเนาะ หรือบ้านพี่บ้านผมดีกว่าบ้านพี่แองแกดังฐานเนาะเดี๋ยวเราเรียกพี่แองกันตอนนี้ไม่รู้พี่แองอยู่ไหน
แบตเบิร์ดนี่
โอ้ยแบตเบิร์ดไฟฉายแล้วกันไปครับแบตเบิร์ดเขาต่อชั่วโมงนึงแล้วเราตอนนี้
หาเนี่ยเติมกันด้วย
ไป ตอนนี้ก็เดินมาถึงบ้านพี่แองแล้วครับตะกี้แมงมารีเราเยอะไหมนี่
เพียบครับโอ้มันจะบินหนี ปึ๊บ
เดี๋ยวเราจะหยิบใส่ขวดไหมหยิบใส่ขวดไหม หรือเราจะใส่ถุงนี้ถือกลับเลย
เดี๋ยวเอาใส่ถุงนี่แหละใส่ถุงนี่แหละมันสิปิว
นะ ใส่ถุงครับเราก็อย่างนี้แต่วันนี้เราก็ยังไงก็เราก็จะลาพี่แองนะคนนำทางของเรา
ขึ้นมาครับ
ขอบคุณมากพี่แองครับ ขอบคุณครับ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
โอ้มีไหม อยากจะมานอนครับตอนนี้เซียนต่อยังไงสิเมื่อเฮือนก็ได้เดี๋ยวไปทอดกินก่อน
ออกมาแล้ว
ไปครับแล้วเรากลับไปทอดกินอยู่บ้านครับวันนี้
ออกจังไหน 50
ต่อมาซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อข้าวเหนียวครับผม
เขา ซื้อข้าวเหนียวไปนี้ใช่ไหม
ไปกินกับตั้มบักหุ่ง
แล้วก็แมงมาลีทอดของเราที่จะต้องนี่นะ
ก็รอกินส้มตำเจ๊ไก่นะฮะ แล้วก็แมงมาลีฝีมือเรา
แมงมาลีนะ
แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขาดไม่ได้นี่มันซื้อข้าวเหนียวนะ
แต่ ก็ได้นะพาข้าวเหนียวตายดีเลย
โอ้ขี่มาไกลถึงมาแวะตลาดเลยนะเรา ดีนะยังมีร้านเปิดให้กินเรากิน
ตายไม่ถึงเหนียวตาย
<laughs> ตาย ไปครับเรา กลับไปบ้านก่อน ตอนนี้ก็มาเทที่บ้านแล้วครับ ดูครับยายวะ
เนื้อ
มาเบิงมาลูกสื่อมาอยู่บ่ถาม
โอ้ยดูถูกกันเกินไป
เอ้ยยางเก็บกับมือครับ นี่ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวเจ้าตัวนี้นะเบื้องนี้เอา
โอ้ยนับบ่ได้มันหลายโพด
เฮ้ย ได้การอยู่ วางเศร้าโตอยู่ครับได้อยู่ครับนี่ แล้วก็ต่อบอกว่าต่ออยากกินตำมะฮุงนี่เลยที่แวะซื้อข้าวเหนียว
นั่นละ
ตำมะฮุงเฮิมครับวันนี้ตำมะฮุงเฮิมแซ่บๆเดี๋ยวเราขอลงมือกันเดี๋ยวยายว่าจะนั่งเด็ดปีกให้ครับ แล้วเราจะทอดกัน หลังจากเด็ดปีกเสร็จไม่ใช่เด็ดปีกล้างน้ำอันนี้เราก็น็อกน้ำให้มันตายแล้วนะแต่หน้าต่อเราจะทอดครับ
กลัวเป็นตะกระเด็นเหรอวะ
เฮ้ย
มีน้ำนี่บ่ซับน้ำเนี่ยบ่ได้จาน
นี่
สีเลยดิ
แต่สีแล้วมันถึงนวลเนาะ ได้อยู่ที่นี่จานหนึ่งนี่เนาะ
โอ้ได้แล้ว ถ้าจานนี้ไปขายนี้ไม่ต่ำกว่า100 บาทนะครับ
เพราะว่ากว่าเราจะเดินหานะ
ทอดพร้อมผักเสิร์ฟเป็นจานขึ้นร้านอาหารนี้มี100นี่
ได้เลยเดี๋ยวเราไปเด็ดใบมะกรูดมาโรยนะมันกินคือเนี่ยเนาะ
ใบมะกรูดทอดน้ำเนี่ย
ใบมะกรูดทอดเอาครับ
พี่แข่งก็ใบมะกรูดทอด
ดูครับนะต่อแต่ทอดแล้ว
เอาลงเลยบ่
เอาลงเลย
กูซิดน้ำบอกกันกูอยาก ว่าแล้วน้ำไม่ไหล
นี่ครับโอ้ ไก่ทุบแล้วไก่ทุบแล้วมันดีมันดีคันแตกเดี๋ยวมันดีก็ โอ้
ถือมือกูนี่เรานะมันเนี่ย คนขยันใหม่เหรอ
สีสันสวยงามนะ
แจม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 เลย
แต่มันถือมือกล้องป่ะนี่
บอกแล้ว
ไอ้ทุบไปนี่
ว่าทุบแล้วก็จะใหม่
ยังอีกนิดหน่อยเหลืองๆแน่
ว่าเหลืองเหรอเป็นสีน้ำตาล
อีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
เอ้ยหัวมันดำด้วยนะเว้ย
ไปเอาเดี๋ยวกูได้ไปมะกรูดก่อนเดี๋ยวครับดูครับ
ทอดแยกก็ได้หรือมึงจะลงเอาพริกแห้งมาหน่อยได้เลย
เอาพริกแห้งเอาพริกแห้งพริกแห้งมาหน่อย ดูครับพริกแห้ง
ฟองหมดแล้วจะสุกแล้วนี่มันไม่อันนั้นแหละเอาพริกแห้งลงเลย
พริกแห้งลงครับแล้วต่อบอกชอบเผ็ดๆครับวันนี้
โอ้โห
น่าจะสุกแล้วอู้ไข่แตกแล้วเอาต่อเอาครับตักนี่เอามา โอ้โห ไข่บีออกดูตัวนี้ดูไข่ตัวนี้ครับ
ไข่เอาตักมาใส่ก่อน
ผมก็อยากกินนะวันนี้นะ
ห้อยเกลือได้เลยจังหวะนี้ห้อยเกลือได้เลย เอาเกลืออะไรรสดีอะไรได้พี่น้องเลยทำไม โอ้ยเสียดายตัวหนึ่งที่กูเห็ดเฮียไหม
ตัวใหญ่
ว่าตัวเล็กแต่เสียดายจริง
นะต่อสัตว์ได้นะ
มันจะไปว่ากรูดมาไหมนี่
ไม่เอาใบมะกรูดแล้วเดี๋ยวโรยเกลือนิดนึงหน่อยตรงนั้นเลยนี่เอาต่อมาตรงถ้วยนะครับ
เทใส่ถ้วยก่อนค่อยโรยป่ะ
เออ
โรย อืม นะฮะ
ไปกินกับแก้มเรากับส้มตำนะ นี่เดี๋ยวให้น้าต่อบีดูร้อนๆไม่ได้หรอก
รอก็ต้องรอมันเย็นก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอดูตอนเรากินแล้วกันครับตอนนี้เดี๋ยวขอโคเลโคเลมันหน่อย
โคเรียเกียร์ก่อนนะจ๊ะ
มาแล้วครับหลังจากทอดแมงมาลีเสร็จเมนูของเราก็มีอะไรบ้างครับน้าต่อ
นี่แนวเสริมเนาะ
แนวเสริมนี่อู
เราก็ไปซื้อไอ้ส้มตำที่ตำเองนะ
ตำเองนะกินฟักเองเลย
ตำเองนะตำเองนะ
ลูกชิ้นก็ทอดเอง
ตำเองครับอันนี้ซื้อครับ
นี่ ซื้อมาครับ
แล้วก็นี่แมงอุ้ย
ดูครับ
แมงมาลี
แมงมารีทอด
ทีเด็ดแจ่มแจ่ม
นะให้ต่อโบ้ยไข่กินกับข้าวเหนียวหน่อยสิ
อย่างนั้นเลย ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้วนะ สู้ไปไหนแล้ว เช็ดตัวมาเมื่อกี้ เอาบวยกันก่อนนี่
โบยเลยเดี๋ยวดูบีไข่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยไปบีไข่แมงมารีกับข้าวเหนียวก่อนดิ
กูทำไม่เป็นว่ะ
เลือกตัวไหนสักตัวไหน
มันต้องเอาอันนี้ไงโอ้ยมันตัวให้ญ่เกินนะเก็บไว้อันนี้ตัวเล็กนี่
นี่ โอ
ไม่ไข่มันอยู่ตรงไหนวะ
ดูอยู่ตรงท้องครับโอ้ใช่ไหมโอ้ดูไข่
เฮ้ยนี่ไง นี่ นี่
ดูบีท้องมาดูบีท้องมาดู
นี่ไง
โอ้แล้วเอาข้าวเหนียวเขาเนี้ย
ต้องเอาอันนี้ออกแล้วปีกเนาะ นี่ข้าวเหนียว นี่นะฮะ
โอ้
สุดยอด ระบบหุงไป
นี่ตำมะฮุงอีก
อื
โอ้
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไปปิดคลิปหน่อยวันนี้
นะ สวัสดีครับ เชื่อเลยวะ
ก็
เดี๋ยวคลิปหน้า พาไปหาอะไรกินอีก บัดนี้สิไปหา อย่างวะ
หาไปฤดูต่อไปหาเห็ดหาแกงหน่อไม้ในป่า
ครับไปหาหน่อไม้แล้วกันง่ายดี หาหน่อไม้แล้วก็แบกหมอไปน้ำแกงอยู่หันเลยแกงขาง กอไผ่เลยครับ ขาเบิ้งเด้อขาเบิ้งเด้อ
ได้เลยครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเที่ยวใสวะผมกับน้าต่อไปแล้วครับบาย